นี่คือข่าวที่อาจเปลี่ยนมุมมองของผู้ใช้ MacBook ไปตลอดกาล MacBook Pro รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกำลังจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบสัมผัสเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Apple ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่หลายคนไม่คาดคิดมาก่อน ในขณะที่แบรนด์แล็ปท็อประดับพรีเมียมอย่าง Samsung และ Microsoft ต่างก็เปิดตัวโน้ตบุ๊กที่มีหน้าจอสัมผัสมานานแล้ว Apple กลับเลือกที่จะไม่เดินตามแนวทางนี้มาตลอดแต่ล่าสุดเมกคัวนักวิเคราะห์ชื่อดังที่มีความน่าเชื่อถือสูงได้รายงานว่า Apple อาจกำลังเตรียมเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับหน้าจอ แอล อี ดี แบบสัมผัสในอนาคตอันใกล้นี้ ตามข้อมูลที่ได้รับ MacBook Pro รุ่นใหม่นี้จะเป็นรุ่นแรกที่ใช้แผงหน้าจอ แอล อี ดี ซึ่งผลิตโดย Samsung และมาพร้อมเทคโนโลยี On-cell Touch ที่ฝังเซ็นเซอร์สัมผัสไว้ในชั้นจอ โดยตรงทำให้การแสดงผลมีความคมชัดสูงและตอบสนองต่อการสัมผัสได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งจะช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งานให้ดียิ่งขึ้น คัวยังชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากการที่ Apple ได้ศึกษาพฤติกรรมการใช้งานใน iPad อย่างละเอียด และพบว่าการควบคุมด้วยการสัมผัสนั้นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและประสบการณ์ของผู้ใช้ในหลายสถานการณ์ จนทำให้ Apple ตัดสินใจนำฟีเจอร์นี้มาปรับใช้กับ MacBook เป็นครั้งแรก สำหรับกำหนดการผลิต MacBook Pro รุ่นนี้คาดว่าจะเริ่มผลิตจำนวนมากในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก และอาจเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีเดียวกัน หรือไม่ก็ในต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีข้อมูลยืนยันเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟีเจอร์เสริมเช่นการรองรับบานพับแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้สามารถใช้งานในรูปแบบแท็บเล็ตขนาดใหญ่หรือการรองรับ Apple Pencil ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนตั้งตารอ นอกจากนี้ Apple ยังมีแผนเปิดตัว MacBook รุ่นเริ่มต้นที่ใช้ชิป Apple A สิบแปด Pro ซึ่งเป็นชิปเดียวกับที่ใช้ใน iPhone สิบหก Pro Series โดยตั้งราคาประมาณ เจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่รุ่นนี้จะยังไม่มีหน้าจอสัมผัสให้ใช้งาน อย่างไรก็ตามคูโอยังเปิดเผยว่า Apple อาจไม่ได้จำกัดฟีเจอร์หน้าจอสัมผัสไว้เฉพาะใน MacBook Pro เท่านั้น เพราะมีความเป็นไปได้ที่ MacBook รุ่นเริ่มต้นเจเนอเรชันที่ สอง ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสด้วยแม้ว่าขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาและหารือกันอยู่ก็ตาม นี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าติดตามอย่างยิ่งสำหรับแฟนๆ Apple และผู้ที่สนใจเทคโนโลยีโน้ตบุ๊กระดับสูงคุณคิดว่า MacBook Pro ที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสจะเปลี่ยนวิธีการใช้งานของเราไปอย่างไร หรือคุณยังเชื่อว่าการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุด แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย เพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงครั้งใหญ่ในวงการเทคโนโลยี